ช็อกวงการมวย สูญเสียเปาป้อม ผู้ตัดสินชื่อดังเวทีระดับโลก เสียชีวิตแล้วในคอนโด คนบันเทิงแห่โพสต์อาลัย เมื่อเวลาประมาณ 22:20 น.เมื่อคืนวันที่ 16 มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ ตำรวจสน.ลาดพร้าวรับแจ้งเหตุ ตำรวจปลิดชีพตัวเอง ซึ่งเหตุเกิดที่คอนโดแห่งหนึ่งซอยลาดพร้าว 111 ที่เกิดเหตุเป็นที่พักอาศัยสูง 8 ชั้น ที่ห้องพักชั้น 7 พบศพ 10 ตำรวจเอกวัชรินทร์ ราชนิพนธ์ ตำแหน่งผบ.หมู่จเรตำรวจ ซึ่งมีฉายาที่คนมวยรู้จักกันดี เปาป้อม เป็นกรรมการมวยและครูมวยอายุ 33 ปีโดยทางด้านภรรยาได้เปิดเผยว่าสามีไม่ได้มีปัญหาเรื่องหนี้สินหรือการเงินใดๆทั้งสิ้น แต่มักจะเครียดจากการทำงาน และมีภาวะของโรคซึมเศร้า ท่ามกลางคนบันเทิงแห่ไว้อาลัยเป็นจำนวนมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแมทธิวดีน ณัฏฐ์เทพหัสดิน ณ อยุธยา เป้อารักษ์ บอลกฤษณะ สามีของอุ้มลักขณา โดยทางด้านแมทธิวดีนได้โพสต์ข้อความว่าหลับให้สบายน้องป้อม คนเก่งของพวกเราเป็นเกียรติที่ได้ขึ้นเวทีด้วยกันบ่อยๆ ส่วนทางด้านณัฏฐ์เทพหัสดินค่ะ ก็ได้โพสต์ข้อความเช่นกันบอกว่ารีบครับพี่เปาป้อม ขอให้ดวงวิญญาณของพี่ไปสู่สุคติ และไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับ ถือเป็นเกียรติของผมที่ครั้งหนึ่งได้มีโอกาสขึ้นเวทีมวย ที่พี่เป็นกรรมการ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวพี่เปาป้อมด้วยนะครับ และทางด้านบอลกฤษณะสามีของอุ้มลักขณาก็ได้โพสต์เช่นกันว่ารีบเปาป้อม 10 ตำรวจเอกวัชรินทร์ ราชนิพนธ์ กรรมการมวย Ten Fight Ten ONE ลุมพินี ขอแสดงความเสียใจด้วยกับเปาป้อมและครอบครัว และทางด้านเป้อารักษ์ค่ะ ก็ได้โพสต์ว่าสู่สุคติครับพี่เปาป้อม DramaNews ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวมาณที่นี้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันค่ะ